เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงในเรื่องของเทคนิคครับในการวางแผนการซื้อประกันนะฮะสำหรับหัวหน้าครอบครัวนั่นเองนะครับหรือว่าเป็นบุคคลที่มีรายได้หลักของครอบครัวนะครับหัวหน้าครอบครัวก็อาจจะเป็นภรรยาหรือสามีก็ได้นะครับแต่ว่าวัตถุประสงค์ก็คืออาจจะเป็นเรื่องของอ่าเขามีรายได้เยอะนะครับคนที่มีรายได้ที่ที่สูงแล้วก็มีในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่สูงเหมือนกัน ดังนั้นเวลาที่เราจะเลือกทำประกันเนี่ยสมควรจะต้องเลือกซื้อที่มันเป็นแบบไหน เดี๋ยวในคลิปวันนี้ก็จะมีเรื่องของไอเดียการซื้อแล้วก็แนวทางในการซื้อ รวมไปถึงช่วงท้ายก็จะมีแบบประกันในเรื่องการดีไซน์ให้ว่าแบบประกันเนี่ยเป็นอะไรอย่างไรบ้างนะครับ
I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time.
ก่อนอื่นเรามารู้กันก่อนดีกว่านะครับว่า ข้อดีของการทำประกันมีอะไรบ้าง คือเบื้องต้นแล้วเนี่ยนะครับหัวหน้าครอบครัวหรือว่าคนที่หาเงินทุกวันเนี่ยจะต้องมีเรื่องของอะไรครับเรื่องของรายได้นะ คนเราจะมีรายได้มันต้องมีความสามารถแล้วก็เวลาใช่ไหมครับไอ้สองตัวนี้สำคัญมากนะครับยกตัวอย่างเช่นเราผมเคยเจอหัวหน้าครอบครัวมีรายได้ปีหนึ่งตกเฉลี่ยปีละห้าแสนปีละล้านก็ตามแต่เนี่ยนะครับ บางคนก็จะมีรายได้แค่ปีหนึ่งสองสามแสนเท่านั้นเองนะครับ ทำไมมันถึงมีรายได้ที่แตกต่างกันเพราะว่าความสามารถในการหารายได้เนี่ยที่มันต่างออกไปนั่นเองนะครับ สองก็คือมีเรื่องของเวลานะครับถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งเกิดเราไม่สามารถออกไปทำงานได้แล้วอย่างเงี้ยครับต่อให้เรามีความสามารถแต่ต้องนอนติดเตียงแบบนี้เป็นไงครับ เราก็ไม่สามารถที่จะออกไปหาเงินให้กับครอบครัวของเราได้ เมื่อเรามีรายได้ครับสิ่งหนึ่งที่เราต้องมีคืออะไรครับค่าใช้จ่ายครับ ค่าใช้จ่ายก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่คงที่และไม่คงที่นะครับ นะครับผมขออนุญาตแบ่งค่าใช้จ่ายออกเป็นสองโหมดนะครับโหมดแรกคือเป็นเรื่องของภาระนะ ภาระมีอะไรบ้างฮะ ตระกูลผ่อนทั้งหลายนะมีผ่อนบ้านผ่อนรถค่ากินอยู่ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์อะไรทั้งหมดจิปาถะเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นภาระส่วนพันธะคืออะไรครับพันธะก็คือต้องเลี้ยงดูบุตรหรือว่า คุณพ่อคุณแม่นั่นเองนะครับ ทีนี้เองเนี่ยเราเองเนี่ยก่อนที่เราจะวางแผนหัวหน้าครอบครัวเนี่ยเราจะต้องรู้รายจ่ายของเราครับเหมือน case study นี้สมมติว่าเขามีรายจ่าย ต่อเดือนอยู่ที่ประมาณเดือนละสอง สองหมื่นนะครับ สองหมื่น ก็เราก็ต้องเอารายจ่ายในแต่ละเดือนเนี่ยมาคูณเป็นปี ต่อปีก็อยู่ที่ประมาณ สองแสนสี่หมื่น แล้วก็คูณทั้งหมด สิบ ปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองล้านสี่ แล้วก็ ยี่สิบ ปีอยู่ที่ประมาณ สี่ล้านแปด หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าค่าใช้จ่ายเหล่านี้เองเนี่ยนะครับไม่ว่าหัวหน้าครอบครัวเนี่ยจะทำงานได้หรือไม่ทำงานได้ก็ตามแต่เนี่ย จะต้องมีอะไรครับ จะต้องมีค่าใช้จ่ายแบบนี้ตลอดไปแน่นอน เช่นบางคนต้องส่งลูกเรียนไปนะจนจบนะ จนจบเขาอายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับ ไม่ว่าคุณจะมีรายได้หาเงินได้หรือไม่หาเงินได้ไม่สนแล้วฮะ ค่าใช้จ่ายเหล่านี้จะผูกพันไปตลอดชีวิตนั่นเองนะครับ นั้นเราต้องคำนวณก่อนว่ารายได้เราเท่าไหร่แล้วก็รายจ่ายเราเท่าไหร่เราถึงจะบริหารเรื่องของรายได้ของหัวหน้าครอบครัวได้นะครับ ทีนี้เรามาดูว่าเรามีอะไรบ้าง เช่นแบบเรามีฝากเงินในธนาคารไหมครับ บางคนก็จะฝากแบบประจำหรือว่าจะฝากแบบไหนก็ตามแต่ บางคนมีรูปแบบของฝากสหกรณ์ มีกองทุนนะครับ มีหุ้น มีทองคำต่างๆก็ตามแต่ มี มีรายได้ มีค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็มีเงินเก็บเงินออมทั้งหมดเลยนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมานั่งพูดถึงกันหนักมากในการทำประกันก็คือเราจะต้องรู้ว่าศัตรูทางด้านเศรษฐกิจมีอะไรบ้าง เช่น หัวหน้าครอบครัวมีโอกาสนะที่จะอายุสั้นนะครับ เป็นไปได้ไหมครับที่ทำงานทุกวันแล้วเนี่ยเกิดอายุสั้นเกิดจากไปก่อน นะฮะ เอ่อ ก่อนเป็นไงครับ เอ่อ หัวหน้าครอบครัวเนี่ยอายุสั้นด้วยเหตุผลไหนก็ตามแต่เนี่ยรายได้ก็เนี่ยอาจจะหายไป เห็นไหมครับ หรืออายุยาวจนเกินไป หรือเจ็บป่วย หรือโรคร้ายแรง หรืออุบัติเหตุก็ตามแต่ อันนี้ตรงนี้เขาเรียกว่าศัตรู ของหัวหน้าครอบครัวทั้งหมดเลยนะครับ เราจะต้องเจอแน่นอนอย่างน้อยนะหนึ่งในสี่นี้แน่นอน แต่ปัญหานะครับ ถ้าเราอยากทำให้ครอบครัวเรา happy นะครับ เราก็อาจจะนอกจากฝากธนาคาร ฝากสหกรณ์ ฝากหุ้น ฝากทองคำแล้วเนี่ย เราอาจจะแบ่งเงินที่เอามาประกันความเสี่ยงของเราเนี่ยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ซึ่งใน ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้เป็นยังไง มันจะมาช่วยเรื่องอะไร มันจะมาช่วยเรื่องตรงนี้ครับ สมมติเรามีค่าใช้จ่ายเนี่ย เห็นไหมครับ ปีอยู่ที่มัน อ่า สิบ ปี อยู่ที่มัน สองล้านสี่ ต่อปีอยู่ที่มัน สองแสนสี่ เนี่ยนะครับ เป็นไงครับ ถ้าเกิดเราเจอว่าเราเกิดความเสี่ยง เช่น อายุสั้น เกิดอุบัติเหตุ หรือเสียชีวิต หรือจากไป นะครับ เป็นไงครับ เราไม่สามารถที่จะหาเงินได้ละ รายได้เราก็จะหายไปด้วย แต่ค่าใช้จ่ายคงที่ไหม ค่าใช้จ่ายก็ยังคงอยู่ คนที่แบกรับเงินคนนี้เป็นใครครับ เป็นภรรยาของเราแน่นอน หรือว่าคนที่อยู่ข้างหลัง คิดว่าลูกเราต้องเรียนต่อไหมครับ เรียนต่อแน่นอนครับ คิดว่าพ่อแม่ต้องเลี้ยงดูไหมครับ ยังต้องเลี้ยงดูครับ เห็นไหมครับ ค่าใช้จ่ายยังต้องมีเหมือนเดิมไหม ยังต้องมีเหมือนเดิม แต่ทีนี้ไอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราเสียให้กับบริษัทประกันเนี่ยนะครับ เห็นไหม เขาก็จะมาคุ้มครองหรือว่าเป็นค่าใช้จ่ายให้เป็นไงครับ ทำให้ค่าใช้จ่ายเหล่านี้มันไปต่อได้นั่นเองนะครับ เห็นไหม คอนเซ็ปต์ในการทำประกันของหัวหน้าครอบครัวเนี่ยเป็นอย่างนี้ครับ เราอาจจะต้องคำนวณรายได้ของเรา ยกตัวอย่างเช่น เรามีรายได้อยู่ที่ประมาณ ห้าแสน บาทอย่างเงี้ยครับ ก็แสดงว่าเราก็ นะเอา ห้าแสน เนี่ยนะครับ เอามาคูณสัก ห้า ปี ห้า ปีนะครับ ก็ประมาณ สาม ล้านใช่ไหมครับ ทำไมผมถึงให้คูณ ห้า ปี ทำไมถึงไม่คูณ ยี่สิบ ปีไปเลยตามสูตรนี้ ผมก็มีความคิดว่า หลักตัวเลขห้าเนี่ยคืออะไรครับ เมื่อหัวหน้าครอบครัวเกิดจากไปแล้วเนี่ยทำยังไงให้ให้รายได้เนี่ยที่เขาเคยหาได้สมมติเขาเขาเคยหาได้ปีละประมาณห้า ห้า ห้าแสนเนี่ยไอ้เงินห้าแสนเนี่ยยังส่งต่อไปที่คนข้างหลังเช่นภรรยาเช่นลูกเราเนี่ยนะฮะให้ห้าปีให้ภรรยาของเราเนี่ยให้เขาได้ตั้งหลักได้นั่นเอง สมมุติว่าเราไม่ได้ทำประกันอะไรเลยเนี่ยหมายความว่าอะไรไหมครับรายได้ก้อนนี้หายไปเลยฮะทั้งท่อนเลยทั้งทั้งหมดเลย คือมันไม่ใช่แค่ห้าปีนะครับรายได้เนี่ยถ้าสิบปีก็เท่าไหร่ละฮะห้าแสนก็ห้าล้านใช่ไหมครับมันหายไปตลอดสิบปีถ้าเกิดเขายังอยู่เนี่ยหมายความว่าอะไรฮะค่าใช้จ่ายเหล่านี้เขาจะช่วยแบกอะ เขาจะช่วยเราอะครับแต่ถ้าเกิดหัวหน้าครอบครัวเกิดจากไปแล้วไม่ได้วางแผนอะไรเลยค่าใช้จ่ายเหล่านี้ใครเป็นคนแบกอยู่อะครับ ถูกต้องครับภรรยาที่อยู่ข้างหลังนั่นเองครับลูกต้องเรียนต่อไหมครับต้องเรียนสูงไหมครับต้องเรียนต่อต้องเรียนสูงต้องมีความฝันต้องมีเป้าหมายที่ดีครับแต่เป็นไงครับ คนที่หาเงินช่วยหายไปแล้วครับ ดังนั้นเองเนี่ยหัวหน้าครอบครัวเนี่ยควรจะวางแผนเรื่องของอะไรเป็นตัวแรกเลยครับก็คือวางแผนเรื่องของรายได้ครับต่อให้เราจากไป ขอให้รายได้ของเราเนี่ย ยังส่งต่อไปที่ภรรยาของเราลูกของเราให้เขาได้ตั้งหลักต่ำๆสักห้าปีนั่นเองครับ ในเคสนี้มีรายได้อยู่ที่ประมาณห้าแสนก็แสดงว่าเอาห้า ห้าแสนเนี่ยคูณด้วยอะไรครับคูณด้วยห้า คูณด้วยห้าปีครับอยู่ที่ประมาณสองล้านห้า นี่คือเป้าหมายในการที่เราจะต้องซื้อทุนประกันเอาไว้ครับ ทีนี้เมื่อเราเป็นแบบนี้แล้วไงต่อครับยังไงต่อเราก็ไปวางแผนเรื่องของตัวเบี้ยประกันที่เหมาะสมกับเราอีกทีหนึ่งครับมาดูเบี้ยประกันที่ผมเตรียมวางแผนให้อยู่นะครับก็คือ ผมจะวางแผนตรงนี้ให้ครับก็คือเน้นเป็นไงครับวางแผน ซื้อตัวสัญญาหลักอยู่ที่หนึ่งล้านบาทตัวนี้จะเป็นเงินออมเลยครับหรือซื้อยาวเลยครับเน้นเบี้ยให้ถูกที่สุด และซื้อยาว นะครับเป็นให้มันคุ้มครองไปยาวๆถึงเก้าสิบปีเลยข้อดีของแบบประกันประเภทนี้เนี่ยนะครับมันก็จะมีเรื่องของมูลค่าที่สูงนะครับอนาคตข้างหน้าก็ยังสามารถเวนคืนได้ นะครับถ้าเกิดว่าเราเริ่มหมดห่วงเริ่มแบบ ลูกเราเรียนจบหมดค่าใช้จ่ายเริ่มแบ่งเบาเงินก้อนนี้จะเป็นเงินเกษียณเราหรือเงินที่เราสามารถเอามาใช้ในอนาคต ในเคสเนี้ยผมกะว่าจะซื้อสัญญาเพิ่มเติมตัวหนึ่งมันชื่อว่า ที อาร์ ที อาร์ ก้อนนี้ครับเราจะซื้อประมาณ ล้านห้าครับเพราะว่าเรารู้เป้าหมายทางการเงินแล้วว่าปีละห้าแสนห้าปีเท่ากับสองล้านห้าใช่ไหมครับเท่ากับทุนหลักอ่ะเดี๋ยวเราจะซื้ออยู่ที่หนึ่งล้านบาทให้มันคุ้มครองหนึ่งล้านแล้วสัญญาเพิ่มเติมเนี่ยเราจะซื้อทั้งหมดล้านห้ารวมแล้วทุนหลักสองตัวเนี้ยมันจะอยู่ที่ประมาณสองล้านห้าพอดี ทำให้เราจะจ่ายเบี้ยประกันอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวมาดูในเรื่องของตัวรายละเอียดเบี้ยกัน รายละเอียดของเบี้ยก็อยู่ประมาณนี้ครับคือหนึ่งก็คือเงิน สองหมื่นหนึ่งพัน ก้อนเนี่ยครับเนี่ย สองหมื่นหนึ่งพัน ก้อนเนี่ยคือมันคุ้มครองทุนหลักหนึ่งล้านเนี่ย เงินก้อนนี้เราสามารถที่จะเวนคืนได้ในอนาคตครับ เวนคืนได้ในอนาคตส่วนเงิน หมื่นสามพัน ก้อนนี้ เราจะซื้อทุนประกันเนี่ยนะทั้งหมด สิบเก้า ปีครับ สิบเก้า ปีก็ต่ำๆก็ลูกก็เรียนจบหมดแล้วครับ ใช่ไหมครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายอะไรหลายอย่างก็น่าจะแบ่งเบาภาระได้น้อยลงนั่นเอง เอาเป็นว่าถ้าเกิดเราเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันใน สิบเก้า ปีนี้เนี่ยนะครับ ภรรยาของเราลูกของเราเองจะมีเงินก้อนอยู่ สองล้านห้า ภรรยาของเราเองก็จะมีเงินที่นะฮะเอาไปบริหารจัดการความเสี่ยง เอาไปตั้งหลักมีระยะเวลาให้ให้ตั้งหลักตัวเองประมาณนั้น ดังนั้นถ้าเกิดแล้วเราดีไซน์ก็อยู่ประมาณนี้ ทีนี้ในรูปแบบโครงการมันเป็นยังไงเรามาดู รูปแบบของของโครงการในโครงการตัวนี้นะครับหนึ่งเบี้ยถูกเนาะคุ้มครองทุนที่สูงง่ายมากครับหนึ่งถ้าเราไม่เป็นอะไรเลยนะครับหัวหน้าครอบครัวไม่เป็นอะไรเลย คุณลูกค้าก็จะเป็นครับ จะรับหนึ่งล้านบาทเนี่ยยาวไปเลย ยาวไปถึงเก้าสิบ แต่ถ้าเกิดว่าเรา เราเป็นอะไรไปก่อนไม่ว่าจะเป็นปีไหนก็ตามแต่เนี่ยนะครับทุนประกันหลักอยู่นี้หนึ่งล้านบวกกับสัญญาเพิ่มเติมอีกล้านห้าเนี่ยก็จะตกไปอยู่คนที่อยู่ข้างหลังครับมาดูกรณีที่ถ้าเกิดว่าเราเกิดไม่เป็นอะไรหัวหน้าครอบครัวเคสเคสนี้ไม่เป็นอะไรครับ ไปดูมูลค่าครับมูลค่าคืออะไรครับส่งไปกี่ปีเห็นไหมมูลค่าจะเพิ่มขึ้นทุกปีนี่คือมูลค่าเวนคืนนะคือหมายความว่าสมมุติเราส่งไปสักสิบปียี่สิบปีเงินที่เราส่งไปเนี่ยปีละประมาณ สองหมื่น กว่าบาทเห็นไหมครับ ก็ได้คืนไหมอย่างนี้คืนนะครับเราก็ยังสามารถเวนคืนได้ นะครับตามจำนวนปีที่เราต้องการที่จะเก็บเหมือนเคสนี้สี่สิบปีใช่ไหมครับเราไปรับตอนหกสิบนี่คือเงิน สามแสน กว่าบาทนี่เห็นไหมครับตอนที่เราเวนคืนตอนที่เราหกสิบปีคือ สามแสน กว่าบาท หมายความว่าอะไรนะถ้าเกิดว่าผมเป็นอะไรขึ้นมาก่อน ลูกภรรยา มีเงินก้อนในการดูแลตัวเอง ต่ำๆรายได้ปีละ ห้าแสน ของผม จะยังอยู่กับครอบครัวขั้นต่ำห้าปี ถ้าผมไม่เป็นอะไรหัวหน้าครอบครัวเคสนี้ไม่เป็นอะไร เป็นไงครับตอนที่เกษียณอายุรับไป สามแสน เห็นไหมครับแสดงว่ากรมธรรม์ประเภทนี้มีมูลค่าด้วยครับทุนสูงเบี้ยต่ำแล้วก็มีมูลค่าด้วยดังนั้นนะฮะเราสามารถปรับได้ไหมปรับได้ครับเช่นแบบเฮ้ยเรามองว่ามันเบี้ยสูงไปเราก็ปรับลงได้อาจจะซื้อสัญญาเพิ่มเติมตรงนี้อาจจะสักสองล้านก็อยู่ประมาณเท่านี้ นะครับหรือจะเอาแค่ล้านเดียวก่อนแล้วถ้าเกิดว่าเรางบประมาณเราไม่พอจริงๆหรือจะเอาแค่นี้อันนี้อันนี้คือทุนสองล้าน นะครับหรือไม่เอาเลยเอาแค่ตัวสัญญาหลักอย่างเดียวครับก็จะเหลือแค่ประมาณ สองหมื่น ก็จะได้ทุนแค่ล้านเดียว ใช่ไหมฮะก็เป็นการป้องกันคุ้มครองรายได้ให้ภรรยาและลูกเนี่ยสองปีก็รายได้เราปีห้าแสนนะครับสองปีก็ล้านหนึ่งใช่ไหมครับดังนั้นเราสามารถดีไซน์ได้นะครับแต่ผมมองว่าผมแนะนำหัวหน้าครอบครัวควรจะซื้อประกันแบบนี้เอาไว้ก่อนแล้วถ้าเกิดว่าในอนาคตเราต้องการจะซื้อเรื่องของค่ารักษาพยาบาลได้ไหมซื้อเพิ่มได้ครับแต่ผมก็มองว่าเบี้ยมันจะสูงใช่ไหมเราจะซื้อเพิ่มเป็นค่าห้องค่ารักษาพยาบาลทั้ง สามพัน นะเบี้ยมันกระโดดขึ้นไป เห็นไหมครับแต่นี่คืออะไรครับมันก็จะไปคุ้มครองพวกเกี่ยวกับสุขภาพของเรานั่นเอง เห็นไหมฮะเราก็สามารถที่จะซื้อเพิ่มได้เห็นไหมนี่เห็นไหม เราก็จะซื้อค่าห้องเพิ่มได้อีกประมาณ แปดพัน กว่าบาท เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นความคุ้มครองไปด้วย แล้วก็มีสวัสดิการให้ในตัวด้วย ถ้าเรามี budget นะครับ เราควรจะซื้อค่าห้องเพิ่ม ซื้อสวัสดิการเพิ่ม ซื้อชดเชยเพิ่มได้ไหมครับ ได้ เห็นไหมครับ ชดเชยเพิ่มได้ เห็นไหมครับ เราจะซื้อเท่าไหร่ ก็เบี้ยเราก็จะสูงขึ้น เห็นไหมครับ ดังนั้นเองเนี่ย เอ่อ ถ้ามัน budget มันเยอะเกิน แล้วมันรู้สึกว่ามันแพงมาก หรือว่ามันเรากำลังเราไม่ไหวเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ให้ผมแนะนำให้เริ่มต้นจริงๆอะครับ เราอาจจะเริ่มต้นแค่ทุนหลักก่อนครับ ทุนหลักก่อน คือเป็นการคุ้มครองรายได้ของเราเอาไว้ก่อน ประมาณนี้ก็ได้ ถ้ามี budget หน่อยเนี่ย ให้ซื้อความคุ้มครองตามความต้องการของเราเลย เช่นความต้องการเราอยู่ที่ประมาณล้านห้าเนี่ยก็ให้มันคุ้มครองพอดีล้านห้า โอเค ล้านห้าพอดี โอเค ดังนั้นเองนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับอะไรครับ ขึ้นอยู่กับเป้าหมายทางการเงินของเรานั่นเองนะครับ ว่าเราต้องการจะซื้อที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณอย่างนี้ อธิบายแผนของการคุ้มครองรายได้ของหัวหน้าครอบครัวครับผม
I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time.